สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ปัญหาผิวพรรณและความงาม ปรึกษารมรวินคลินิก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาเจาะกลยุทธ์การลงทุนในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้นะครับวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2558 อยู่กับผมบดิต ประทุมตะนะครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันสักเล็กน้อยครับเมื่อวานนี้ในช่วงครึ่งเช้าของเมื่อวานยังสามารถมีแนวรับ support แถวประมาณ 1,500 จุดยังคงยืนรับอยู่ได้นะครับก่อนที่จะเริ่มเห็นการอ่อนตัวลงในช่วงบรรยากาศท้ายตลาดและก็ทำจุดต่ำสุดเมื่อวานนี้ปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรับลดระดับลงไปหลุดจาก 1,500 จุดเมื่อวานนี้นะครับปรับลดลงไป 10.18 จุดปิดตลาดที่ 1,497.98 จุดส่วนมูลค่าการซื้อขายทะลุเพียงแค่ 30,000 ล้านบาทมาเพียงแค่ประมาณ 5 ล้านบาทเท่านั้นนะครับถือว่าโวลุ่มในเรื่องของการซื้อขายนั้นก็เรียกว่าน้อยพอสมควรฉะนั้นวันนี้นะครับเปิดบรรยากาศตลาดภาคเช้าที่ผ่านมาเปิดออกมาแล้วยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงอยู่นะครับเปิดตลาดมาลดลงตอนนี้ลงไปกว่า 6 จุดแล้วล่าสุดเซ็ตอินเด็กไทยอยู่ที่ระดับ 1,491.65 จุดนะครับปรับลดลงมาประมาณ 7.20 จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 3,110 ล้านบาทครับ ข้ามไปดูทิศทางภาพรวมของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นทิศทางเดียวกันเกือบจะทั่วโลกนะครับสำหรับการปรับลดลงโดยเฉพาะกรณีเรื่องของกรีซที่ยังคงสร้างความกังวลอยู่นะครับส่งผลให้ค่ำคืนที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นสหรัฐปรับลดลงไปดาวโจนส์ปรับลงไปถึง 190 จุด NASDAQ ลงไปถึง 56 จุดและ S&P ลงไป 21 จุดนะครับในขณะที่ฝากฝั่งของยุโรปนะครับฟุตซี่ลอนดอนเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลงแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นมาติดต่อกันประมาณ 7 วันทำการนะครับวันนี้ลงไป 82 จุด CAC 40 ลงไป 33 จุดและ DAX เยอรมนีลงไป 189 จุดครับ ข้ามไปดูที่ตลาดหุ้นเอเชียเปิดตลาดกันวันนี้กันบ้างนะครับอยู่ทั้งในแดนลบและแดนบวกวันนี้บวกแค่ 2 ตลาดเท่านั้นเวสเต็ดไต้หวันนะครับบวกขึ้นมา 12 จุดและก็จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียขอไปครับลงมาบวกแค่ตลาดหุ้นเดียวนะครับตลาดหุ้นไต้หวันนะครับบวกขึ้นมา 12 จุดที่เหลือปรับลดลงเกือบทั้งหมดนะครับนิกกี้ลงมา 14 จุดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาติดต่อกัน 8 วันทำการครับสเตทไทม์สิงคโปร์ลงมา 38 จุดฮั่งเส็งฮ่องกงลงมา 163 จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียลงมา 12 จุดนะครับตลาดหุ้นมาเลเซียลงมา 10 จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลง 37 จุดครับ ฉะนั้นในช่วงนี้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยที่ยังคงแกว่งตัวปรับตัวลดลงแบบนี้หลุดจากระดับ 1,500 จุดแล้วนะครับกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมๆกันนะครับนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระภัทรสินนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับสวัสดีครับกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันไปแล้วก็หลุด
ครับผม
1,500 จุดไปแล้วคุณกรภัทรครับกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีครับ
ครับ ครับ จริงๆ ตลาดก็ ค่อนข้างกังวลนะครับ จาก sentiment ต่างประเทศก่อนนะครับ เรื่องตัววิกฤตหนี้กรีซนะครับ ซึ่งก็คงต้องใช้ระยะเวลานะครับในการเจรจากันเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
ครับ
กรอบระยะเวลาที่มันงวดเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ตัว bond yield ของกรีซเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ยิวของพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของกรีซเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 11.6 นะครับ ก็สะท้อนว่าตลาดเริ่มกังวลเหมือนกันนะครับว่ากรีซอาจจะ เจรจาได้ทันนะครับแล้วก็ได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่นะครับเพราะว่ามีวงเงินที่ต้อง ชำระคืนต่อ IMF เนี่ยประมาณ 1.6 พันล้านยูโรนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับขณะที่ฟากฝั่งอเมริกาเองเนี่ยเมื่อคืนนะครับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดีนะครับตัวยอดขายบ้านใหม่นะครับบวกขึ้นมา
ครับ
6.8% เยือนเยียก็ทำให้ตัวตลาดกลับมากังวลอีกรอบนึงนะครับในเรื่องตัวดอกเบี้ยขาขึ้นของอเมริกานะครับ
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดหมายไว้ ก็เป็นแรงผลักดันให้ตัว dollar index เป็นภาพการแข็งค่านะครับแล้วก็กดตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับเป็นภาพการปรับฐานลงมา เพราะฉะนั้น sentiment ต่างประเทศเนี่ยเป็นภาพ negative แหละนะครับส่วนปัจจัยภายในเองจริงแล้วเนี่ย เรื่องตัวเลขส่งออกเรานะครับก็ออกมาจริงๆแล้วดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับ
ครับ
แม้ว่าตัวเลขจะติดลบอยู่ที่ 1.7% ก็ตามนะครับแต่ว่าในแง่ของตัวไส้ในเองเนี่ยนะครับก็เห็นว่าหมวดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็หมวดยานยนต์เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีขึ้น เราพอคาดหวังได้นะครับว่าตัวเลขส่งออกเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยอาจจะเป็นภาพของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับจากแนวโน้มค่าเงินบาทที่เป็นภาพของการอ่อนค่าด้วย
ครับ
ก็ถือว่าจริงๆแล้วระยะกลางนะครับตัวตลาดหุ้นไทยยังคงมีภาพหนุนในเรื่องตัวเศรษฐกิจอยู่นะครับแล้วก็เมื่อวานเองยุทธศาสตร์ความร่วมมือนะครับรัฐบาลกับตัวภาคเอกชนนะครับวงเงิน
ครับ
1.41 แสนล้านบาท 1.41 ล้านล้านบาทเนี่ยก็มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดตอนนี้นะครับก็คงกังวลต่อตัวปัจจัยต่างประเทศทำให้มีdownside ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ เป็นจังหวะในการตั้งรับแล้วกันนะครับวันนี้กรอบของตัวดัชนีเองแนวรับอยู่ที่ 1,487 นะครับกับ 1,480 จุด
ครับ
ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับว่าจะหลุดหรือไม่นะครับถ้าหลุดเนี่ยผมกังวลเหมือนกันนะครับว่าตลาดอาจจะมีภาพของการ panic ได้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวแนวต้านดัชนีวันนี้นะครับอยู่ที่ 1,508 จุดกับ 1,515 ครับ
ดูจากมุมมองในช่วงนี้แสดงว่าปัจจัยในเรื่องของภายในประเทศนี่น่าจะรับรู้ไปหมดแล้วไหมครับคุณกรภัทรครับ
จริงๆปัจจัยลบต่างๆเนี่ยซึมซับไปเยอะแล้วนะครับเรื่องตัวกำไรตลาดเองก็ถือว่าออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับ
ครับ
เราเห็นเรื่องการปรับประมาณการขึ้นของกำไรในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจริงแล้วกำไรตลาดเนี่ยนะครับถูกหั่นมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ต้นปีนะครับลงไปสู่ที่ระดับ 99 บาทต่อหุ้นนะครับ
ครับ
ล่าสุดมีการปรับขึ้นมาที่ 100.17 บาทต่อหุ้นนะครับเป็นการปรับตัวขึ้นสัปดาห์แรกนะครับก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีว่าการปรับลดประมาณการของเราเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับจากนี้ไปอาจจะลุ้นมีการ
ครับ
ปรับประมาณการขึ้นได้นะครับในช่วงถัดไปก็จะเป็นภาพบวกเพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกพักหนึ่งนะครับผม
ครับฉะนั้นในการตั้งรับในช่วงที่ระดับดัชนีปรับตัวลงมาแบบนี้ กลุ่มไหนที่ดูเหมือนจะได้รับอานิสงส์ในช่วงนี้ หรือว่าถ้าดูจากภาพรวมของตัวราคาหุ้นหรือ valuation แล้วน่าสนใจในช่วงนี้บ้าง
จริงๆเรามองกลุ่มสื่อสารนะครับตัว Advanced InTouch เนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับหนึ่งในแง่ของตัว
ครับ
yield เองก็ค่อนข้างสูงนะครับระดับประมาณ 5-6% นะครับสำหรับตัวAdvanced นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องตัวกำไร quarter 2เนี่ยเรายังคงมองบวกนะครับ
ครับ
สัญญาณของตัว Data ยังค่อนข้างดีนะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ตัวรายได้ของตัว Advanced ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กำไรได้เติบโต year on year Q on Q ด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งคงเป็น catalyst ระยะสั้นนะครับกองทุน KICT นะครับจะเปิดขาย
ครับ
IPO วันนี้วันสุดท้ายนะครับเม็ดเงินประมาณ
ครับ
2,000 ล้านบาทนะครับน่าจะเริ่มเข้ามาในตลาดในช่วง วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดในการตั้งรับที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับหนึ่งก็คือเก็งก่อนกองทุนจะเริ่มสะสมหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
Advance เนี่ยคิดว่า downside น่าจะเริ่ม limit นะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณ233นะครับส่วนต้านบนเนี่ยนะครับดูที่238กับ240ก่อนสั้นๆนะครับผม
ครับ
ส่วนมูลค่าพื้นฐานนะครับอยู่ที่298 บาทสำหรับปีนี้ครับ ก็เป็นตัวเด่นๆที่เราแนะนำว่าน่าสนใจนะครับตัว ICT อีกตัวหนึ่งเป็นตัว InTouch นะครับก็ธีมเดียวกันนะครับแต่ว่าในแง่ตัวราคาเนี่ย laggard กว่านะครับตอนนี้เนี่ย trade discount NAV
ครับ
นะครับของตัว Advance ไทยคม Sales Info อยู่ประมาณ 18% ด้วยกันนะครับก็ดูแนวต้านระยะสั้นนะครับ18 78นะครับกับ79 บาทนะครับแนวรับอยู่ที่ 76.5 สำหรับตัว InTouch นะครับผม
ครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสั้นๆนี้นะครับยังคงมองแนวต้านไว้ที่ระดับ 1,508 จุดกับ 1,515 จุดในขณะที่แนวรับนะครับอยู่ที่ระดับ 1,480 แล้วก็ 1,487 จุดครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อพร้อมกับเปิดสายให้นักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามในรายการได้ครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ Stop Loss นะครับในช่วงนี้เดี๋ยวมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อพร้อมกับเปิดสายให้นักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเมื่อกี้ค้างไปถึงกลุ่มสื่อสารแล้ว
ครับ
กลุ่มอื่นๆยังถือว่ามี valuation ที่แบบว่าต่ำหรือว่าค่า PE ต่ำกันบ้างไหมครับสำหรับบรรยากาศตลาดที่ปรับตัวลงแบบนี้ตัวไหนหรือกลุ่มไหนยังคงสามารถตั้งรับได้เพิ่มเติมบ้างครับคุณกรภัทร
จริงๆเรามองกลุ่มแบงก์นะครับจริงๆแล้วในแง่ของตัว sentiment เนี่ยอาจจะยังไม่หมดไปซะทีเดียวนะครับ
ครับ
ยังมีปัจจัยลบเรื่องหนึ่งที่คนกังวลกันอยู่นะครับก็คือเรื่องของตัวการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับของกนง.นะครับซึ่งตลาดก็มองว่าจริงๆแล้วการประชุมกนง.
ครับ
10 มิถุนายนนี้อาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงอีกได้แต่ว่าการลดดอกเบี้ยนะครับประมาณสัก 25 basis point หรือ 0.25% เนี่ยมันกดดันตัว net interest margin นะครับก็ประมาณสัก 0.11% นะครับกระทบต่อ
ครับ
earning bank จริงๆไม่เยอะนะครับประมาณ 0.67% นะครับของกำไร sector ก็ถือว่าเป็น
ครับ
portion ที่ต่ำอ่ะแต่ในแง่ sentiment มันกดได้นะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมาดูนะว่าแบงก์ตอนนี้เนี่ยนะครับมันลงมาที่โซนค่อนข้างลึกมากแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดู valuation ของตัวกลุ่มแบงก์เองเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก Book value ประมาณสัก 1.4 เท่าของ book นะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับที่ประมาณ
ครับ
1.56 ค่อนข้างเยอะ เป็นระดับประมาณลบ 0.5 SD นะครับ
ครับ
ระดับลบ 0.5 SD เนี่ยเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับระดับที่มี discount ขนาดนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ลงมาโซนนี้ประมาณ 3 รอบด้วยกัน 1 ก็คือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่นะครับ 2 ก็คือปัญหาการเมืองในช่วงต้นปี
ครับ
14 นะครับแล้วก็เรื่องตัวกังวลเงิน LTF ที่จะขายด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือช่วงตลาดปรับฐานในช่วงปี 10 นะครับ
ครับ
การลงมาโซนนี้เนี่ยเราไปดูนะครับในเชิงสถิติแล้วเนี่ยถ้าซื้อที่ลบ 0.5 SD เนี่ย downside จากจุดที่ซื้อนะครับ ไม่เยอะนะครับตลาดอาจจะย่อตรงนี้อีกประมาณสัก
ครับ
4-5%เต็มที่นะครับแต่ว่า upside ระดับ 3 เดือนถึง 6 เดือนเนี่ยกลุ่มแบงก์จะฟื้นตัวค่อนข้างเร็วนะครับ
โอ้
return โดยเฉลี่ยในช่วง
ครับ
3 เดือนนะครับทุกตัวเนี่ยจะขึ้นมาประมาณสัก 16% นะครับขณะที่ระดับ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ย 37% นะครับนั่นหมายความว่า
ครับ
จริงๆแล้วต้องมองภาพใหญ่ด้วยว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงนะครับภาพครึ่งหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งแรกค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทั้งการส่งออกที่น่าจะดีขึ้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นแบงก์เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับกับ valuation ที่ลงมา discount แบบนี้ผมคิดว่าเราเริ่ม selective buy แบงก์ได้ ตัวแรกที่น่าสนใจก็คือตัว
ครับ
KBank นะครับ KBank เองเนี่ยนะครับแนวรับหลักที่ลบ 0.5 SD ก็คือประมาณ 195นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ
limit แล้วแหละนะครับตั้งแต่กรอบ 200 บาทลงมาถึง 195 เนี่ยเป็นจุดในการซื้อเพื่อลงทุนนะครับแล้วก็มูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ 245 บาทสำหรับตัว KBank นะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเป็นตัว SCB นะครับตัว SCB เป็นตัวที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ย under own ด้วยแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อสะสมเข้ามานะครับ downside ที่ผมมองไว้ประมาณ 156.5 นะครับไม่น่าจะหลุดโซนนี้บริเวณ
ครับ
160 ลงมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดในการซื้อลงทุนได้นะครับแล้วก็มูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ 225 บาทสำหรับตัว SCB นะครับ
ฉะนั้นสำหรับเป็นการลงทุนระยะยาว3เดือน6เดือนนี่ยังถือว่า upside ยังคงเหลืออยู่นะครับ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เราเลือก selective buy นะครับในส่วนตัว
ครับ
SCB กับตัว KBank ก่อนนะครับผม
แล้วถ้าเป็นกลุ่มแบงก์ขนาดเล็กล่ะครับ
ตัวแบงก์ขนาดเล็กก็จริงๆมองตัว Tisco นะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับเห็นว่าจริงๆแล้วยังไม่ค่อยได้ลงอ่ะเพราะจริงๆแล้วราคาหุ้นกลุ่มนี้ก็คือตรงนี้มันเป็นฐานนะครับมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็ในเรื่องตัว Hire Purchase เองเนี่ยครึ่งหลังมีลุ้นดีขึ้นสถานการณ์ดอกเบี้ยต่ำแบบนี้เป็นบวกต่อตัว
ครับ
Hire Purchase นะครับตัว Tisco ก็ลุ้นนะครับแนวต้านที่ 46.5 กับ 47.5 ได้นะครับ Fair Value อยู่ที่ 49 บาทนะครับ จุดที่เป็นแนวรับก็คือ 44.5 นะครับ
ครับ
ก็เป็นหุ้นที่ลองลักษณะการ selective buy ก่อนเป็นรายตัวไปครับผม
ได้ครับเอาละครับเริ่มเปิดสายให้นักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสายแรกคุณนิตยาครับสวัสดีครับคุณนิตยาครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ขอถามตัวฮาน่านะคะยูนิคแล้วก็โตโยไทยค่ะ
ครับ
แนวรับแนวต้านขอบพระคุณค่ะ
ฮาน่ายูนิคแล้วก็โตโยไทยครับแนวรับแนวต้านครับ
ครับตัว HANA นะครับจริงๆแล้ว ลงมานะครับใกล้แนวรับมากแล้วนะครับที่บริเวณ 41.75 นะครับก็กำลังทดสอบอยู่นะครับจริงๆถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ
ครับ
40.5 นะครับจนถึง 41 บาทตรงนี้มีโอกาสลงมานะครับ
ครับ
ก็เน้นตั้งรับโซนนี้แล้วกันนะครับจริงๆผมว่าตัว HANA เองเนี่ยนะครับคงเป็นลักษณะการตั้งรับมากกว่านะครับจุดนี้คงไม่ใช่จุด
ครับ
stop loss แล้วนะครับราคาหุ้นเริ่มมี downside limit ละนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวโตโยไทยนะครับ
ครับ
ในส่วนตัวโตโยไทยเองเนี่ยอยากให้ถือลงทุนระยะยาวเลยนะครับเล่นกับตัวโรงไฟฟ้า 1,200 เมกะวัตต์เนี่ยในช่วงอีก 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์สำหรับตัวโตโยไทยค่อนข้างเยอะนะครับแนวรับนะครับบริเวณ 31.5 นะครับเป็นแนวรับหลักที่คิดว่าไม่น่าจะย่อลงมาหลุดนะครับในส่วนตัวแนวต้านเองอยู่ที่ 35 บาทกับ 36.25 จะเป็นภาพการ sideway up ขึ้นไปนะครับ
ครับ
หุ้นตัวนี้กำลังเป็นภาพของการ accumulate buy นะครับเพื่อจะ sideway up รอบใหม่นะครับจับตาดูให้ดีสำหรับตัวโตโยไทยครับ
ครับ ตัวสุดท้ายยูนิคครับ
ตัว Unique นะครับก็อยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแนวรับอยู่ที่ 14.5 นะครับต้านบนดู 16 บาทนะครับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยแกว่งตัวในกรอบนี้ก่อนนะครับรองานภาครัฐที่จะมีการประมูลในช่วงถัดไปด้วยนะครับ
ครับ สายต่อไปนะครับคุณสายรัตน์สวัสดีครับ
ครับค่ะสวัสดีค่ะ ว่าจะถามหุ้นTCAP ติดอยู่ที่36ค่ะ ว่าจะเปลี่ยนไปซื้อ KBank ดีไหม และอีกตัวหนึ่งค่ะ ECL แนวรับแนวต้านค่ะ
ECL ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ TCAP ติดอยู่ที่36 บาทครับจะสวิตช์ไป KBank ดีไหมครับ
จริงๆถ้าสวิตช์ก็ได้นะครับจริงๆ TCAP ก็คงไม่ลงหรอกนะครับแนวรับบริเวณ
ครับ
33.5 นะครับกับแนวต้านที่ 35 บาทคงอยู่ในกรอบนี้แต่ว่าถ้ามองว่าใครจะฟื้นเร็วกว่าเนี่ยผมมอง KBank นะครับ
ครับ
จังหวะที่จะฟื้นเนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับถือว่า valuation ถูกละก็สวิตช์ไปได้นะครับถ้า จุดที่เราสูญเสียไม่เยอะมากนะครับสลับมาดูตัว
ครับ
KBank แทนแล้วกันนะครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นตัว ECL ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในส่วนตัว ECL เองนะครับก็ คงเล่นในเรื่องตัวประเด็นโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนะครับที่มีการไปลงทุนนะครับตรงนี้ก็คงทำให้ราคาหุ้นระยะสั้นเนี่ยมีแรงหนุนเข้ามานะครับแนวรับนะครับดูที่ประมาณ 1.9 นะครับไม่ควรย่อหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยผมแนะนำว่า stop loss ก่อนนะครับถ้าเกิดเข้าไปเล่นรอบนี้นะครับต้านบนอยู่ที่
ครับ
2.2 กับ 2.2 2.4 นะครับผม
ECL แนวรับ 1.9 นะครับ แล้วก็แนวต้าน 2.2 และ 2.4 นะครับ
ครับ
ถัดไปคุณจันจีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
จะถามว่า KTB นี่สุดหรือยังคะ จะเข้ารับได้เท่าไหร่คะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ในกลุ่มแบงค์ครับ KTB ถือว่าปรับลดลงมาสุดแล้วหรือยัง
ครับผม
ครับ
ไล่เรียงก่อนแล้วกันนะครับ KTB เนี่ยนะครับ โนมูระพัฒนสินนะครับเพิ่งมีการปรับ
ครับ
target price ลงนะครับไปที่ 16 บาท นะครับพร้อมคำแนะนำ sell หลักๆก็คือ analyst เชิงพื้นฐานเนี่ยเขามองว่าในแง่ตัวสินเชื่อ property ที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันใช้ระยะเวลาในการแก้ไขค่อนข้างเยอะ provision อาจจะกดดันในอีก 2-3 quarter ข้างหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว
ครับ
earning ไม่น่าจะฟื้นมาเร็วนะครับแต่ว่าในมุมมองเชิงกลยุทธ์เองเนี่ยนะครับก็คือตัวผมเนี่ยผมมองว่าในแง่ valuation ตรงนี้มันลงมาที่ระดับ discount ค่อนข้างเยอะมากนะครับ บริเวณ 18 บาทเนี่ยผมว่า High Risk High Return นะครับต้องบอกงี้นะครับสามารถซื้อได้นะครับเพื่อลุ้นนะครับภาพของตัวแบงค์ที่เวลาลงมาลบ
ครับ
0.5 SD เนี่ยมักจะฟื้นตัวได้นะครับในช่วง 3-6 เดือนเนี่ย บริเวณ 18 บาท ผมคิดว่าเป็นจุดในการตั้งรับนะครับแล้วก็ระดับที่คาดหวังได้คือ 20-20.5 ผมคิดว่ามีลุ้นขึ้นมาครับผม
จุดที่ลงมาแล้วรอบนี้ถือว่าเลยจุด stop loss มาแล้วหรือยังครับคุณกรภัทร
จริงๆมันแอบเลยไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะจริงๆแล้วจุด
ครับ
stop loss เนี่ยมันจังหวะที่หลุด 21 บาทกับ 21.5 ตรงนี้ต้องหลบไปก่อนก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็แท่งนี้จริงๆแล้วไม่ควรย่อหลุดที่บริเวณ
ครับ
19.5 นะครับการหลุดลงมาเนี่ยก็แสดงว่า
ครับ
downside ยังคงมีอยู่นะครับผม
แต่ว่าถ้าหากว่าต้องการในเรื่องของการลงทุน High Risk High Return ยังคงสามารถเข้าไปลงทุนได้ในช่วงนี้นะครับสำหรับการปรับลดลง
ครับจริงๆผมมองว่า ตัวนี้สักประมาณ 6 เดือนนะครับก็ถือว่าน่าจะมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับสายสุดท้ายนะครับคุณประเสริฐครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจะสอบถามเกี่ยวกับตัวไทยออยล์ครับท็อปนะครับ
ครับ
TOP
ครับผม
ครับผมพอดี
อันนี้ซื้อไว้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
ซื้อไว้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อ๋อซื้อไว้อยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวอะครับซื้อเราจะซื้อเฉลี่ยเพราะว่าค่าน้ำมันเห็นทั้งทีว่าน้ำมันมันเริ่มทยอยขึ้นมาแล้วครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ได้ครับ
จริงๆก็
ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 62 บาท
ถือลงทุนได้นะครับตัวไทยออยล์เนี่ยนะครับแนวรับบริเวณ
ครับได้ครับ
21.5 นะครับมูลค่าพื้นฐานนะครับเราให้ไว้ที่58
ครับ
บาทนะครับก็จะมี upside ในปีนี้อาจจะไม่เยอะมากนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้คือลงมาเนี่ยนะครับบริเวณ 51.5 เนี่ยผมว่าตั้งรับได้นะครับจริงๆมองเทรนด์น้ำมันพ้น
ครับ
bottom แล้ว ค่อยๆเป็นภาพของการฟื้นตัวเพียงแต่ว่าระยะยาวน้ำมันคงขึ้นไม่เร็วนะครับปีนี้มองน้ำมันประมาณ 62 เหรียญโดยเฉลี่ยปีหน้าเรามองน้ำมันประมาณ 70 เหรียญโดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
upside ระยะยาวอาจจะไม่เยอะมากหนึ่งก็คือดอลลาร์เทรนด์หลักคือแข็งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ supply ใหม่ที่เข้ามานะครับกดดันอยู่เพราะฉะนั้นearning
ครับ
ตัว refinery เองเนี่ยจะดีๆก็คือ quarter 1 quarter 2นะครับแต่ว่าตัวที่เด่นกว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นระดับไตรมาสนะครับก็คือตัวปตท. GC นะครับที่เรามองบวกมากกว่านะครับ target price ที่
ครับ
70 บาทนะครับเพราะว่าตัว GC เนี่ยได้ประโยชน์ในเรื่องตัว spread ปิโตรเคมีโอลิฟินที่ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า supply มัน
ครับ
short ไปนะครับก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว GC กับไทยออยล์ครับ
ฉะนั้นบรรยากาศในช่วงสั้นๆแบบนี้บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินมี top pick สำหรับในเรื่องของการลงทุนในช่วงสั้นๆนี้ไหมครับ
ครับจริงๆเรามองนะครับก็คือถ้าเล่นรอบนะครับสั้นๆ2ถึง1สัปดาห์เนี่ยนะครับก็คือ2วันถึง1สัปดาห์นะครับก็คือตัว
ครับ
Advanced InTouch นะครับเก่งในเรื่องตัว เม็ดเงินจากกองทุนที่เข้ามาส่วนหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่MSCI
ครับ
นะครับจะมีการเพิ่มน้ำหนักนะครับก็จะเป็นหุ้น CPF นะครับที่เรามองว่าย่อลงมาบริเวณใกล้ๆแนวรับนะครับ
ครับ
23.5 23.8 เนี่ยเป็นจุดในการตั้งรับเพื่อเล่นรอบไปที่ 24.5 กับ 25 บาทได้นะครับผมในส่วนตัวนักทุนเองเนี่ยนะครับอยากให้ลองสะสมหุ้นนะครับอิงการบริโภคนะครับตัว
ครับ
CPALL นะครับตัวโรบินสันนะครับเป็นกลุ่มที่เริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวของการบริโภคชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะมองตัว property นะครับที่ราคาค่อนข้าง laggard ได้ก็จะมีแสนสิริกับศุภาลัย2ตัวนะครับผม
ครับ เอาละครับนี่ก็คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับที่ทางคุณวรภัทรแนะนำนะครับยังคงแนะนำนะครับกลุ่มสื่อสารเป็น Advance นะครับแล้วก็ InTouch ในขณะที่กลุ่มที่เข้าคำนวณนะครับอย่าง MSCI ยังคงมองตัวของ CPF ที่น่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการบริโภคกลับมาฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนะครับส่วนแนวรับแนวต้านในช่วงสั้นยังคงให้ไว้ 1,508 แล้วก็ 1,515 จุดในขณะที่ขออภัยครับแนวต้านนะครับ 1,508 แล้วก็ 1,515 จุดในขณะที่แนวรับนะครับ 1,487 แล้วก็ 1,480 ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดินทร์ประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ